ไปดูในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันนะครับด้านของมทยี่สิบห้าจัดกำลังพลจิตอาสานะครับพร้อมชุดสร้างซ่อมแซมสถานศึกษาที่ได้รับผลกระทบนะครับจากเหตุการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ ทางด้านของผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า นะครับผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า สั่งการให้จัดกำลังพลจิตอาสาพร้อมชุดช่างเข้าดำเนินการซ่อมแซมโรงเรียนบ้านโคกกลมตำบลจีกแดกอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับบริษัทสิริวัฒนาอินเตอร์พรินท์จำกัดมหาชนมีความประสงค์สนับสนุนงบประมาณและทีมช่างในการซ่อมแซมตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด จำนวน ห้า วันนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาเข้าดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงอาคารที่เสียหายเพื่อปรับสภาพพื้นที่ให้ปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดอันตรายสำหรับครูอาจารย์นักเรียนทุกคนนะครับซึ่งโรงเรียนบ้านโคกกลมได้รับความเสียหายจากแรงสั่นสะเทือนของกระสุนปืนใหญ่จากเหตุการณ์การปะทะในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาส่งผลให้อาคารเรียนจำนวน สาม หลังระบบไฟฟ้าระบบสาธารณูปโภคได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากและทำให้คณะครูและอาจารย์ สิบหก คนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนได้รับความเดือดร้อนจากเศษวัสดุอาคารที่พังลงมาครับ
คณะครูและอาจารย์นะครับแล้วก็รวมถึงนักเรียนบ้านโคกกลมครับมีความรู้สึกปลาบปลื้มดีใจ พร้อมขอบคุณกองทัพบกมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า นะครับบริษัทสิริวัฒนาอินเตอร์พินจำกัดมหาชน ชุดช่างจิตอาสา ประชาชนจิตอาสา รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่เล็งเห็นถึงความสำคัญต่อโรงเรียน และการศึกษาของนักเรียนทุกคน เพราะเยาวชนในวันนี้ครับจะเป็นกำลังสำคัญต่อประเทศชาติในวันหน้านั่นเอง